สองมิถุนายน
และตลอดจนถึง
เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระพุทธบาทผาน้ำ
นะครับคณะศรัทธาสาธุชนพี่น้อง
ตำบลป่าไผ่อำเภอลี้
ที่เคารพนับถือในศีลธรรมกรรมฐานพระครูบาเจ้าศรีวิจัยตอนนี้ก็พากันตั้งจิตมาใจใส
จังหวัดลำพูน วันที่สามมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดแม่ปืน
ตั้งใจมาจากบ้านจากจองก็มาอยู่รอรับขบวนครูบาไหว้สานมัสการ
ตำบลแม่ปืนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันที่สี่มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านทาง
และวันพรุ่งนี้นะครับวัดจามเทวีจะมีพิธีทักษิณาทานกินทาน
ตำบลศรีวิชัยอำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันที่ห้ามิถุนายนเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดห้วยหละ
ถวายแด่ครูบาเจ้าศรีวิจัย นะครับที่วิหารวัดจามเทวีเวลาเก้าโมงนะครับเนี่ย
ตำบลป่าผูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
เก้าโมงครึ่ง
วันที่หกมิถุนายน
ฉะนั้นแล้วถือโอกาสนะครับในวันนี้ซึ่งเป็นกิจกรรม
เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านโฮ่งหลวง ตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน
รวมพลังแห่งศรัทธาครูบาเจ้าศรีวิจัยชาตการไหว้สาบารมีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปี
วันที่เจ็ดมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดเวียงหนองล่อง
นะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นประเพณีดำหัวครูครูบาเจ้าหน้าวัดจามเทวีในภาคเช้า
ตำบลวังผางอำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน วันที่แปดมิถุนายน
และในช่วงภาคบ่ายนะครับเวลาประมาณบ่าย
เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวงตำบลหนองหออำเภอป่าซาง
สามโมง นะครับเราจะมีการตั้งขบวนเทศถี
จังหวัดลำพูน
อาราธนายังสารูปครูบาเจ้าศรีวิจัยทั่วทั้งจังหวัดลำพูน
วันที่เก้ามิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดรมณียาราม
นะครับและดินแดนแห่งล้านนาเฮาในภาคเหนือตอนบนระหว่าง
ตำบลต้นผึ้งอำเภอสารภีจังหวัดลำพูน
วัดจามเทวีสู่วัดพระธาตุหริภุญชัย
วันที่สิบมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดมหาเจดีย์
และในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่วัดพระธาตุหริภุญชัยจะประกอบพิธีทักษิณาทาน
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
อันนี้วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของครูบาเจ้า
และวันที่สิบหกมิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
วันนี้บรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่จะร่วมกันอนุโมทนา
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ใครที่มีโรงทานนะครับ
สิบเอ็ดมิถุนายน เป็นวันพระราช
นิมนต์ พระสงฆ์สามเณรนะครับเนาะ
วันที่ห้าพุทธศักราช
ศรัทธายกมือใส่หัวยอใส่เก้ายอดปัจจัยน้ำกินน้ำตาลใส่
ร่วมพิธีทำบุญ
สี่บาทพระสงฆ์สังฆสามเณรนะครับเนี่ย
พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน
เอาจะได้นำไปน้อมถวาย นะครับเป็นพระจะถึงวัดรมณียารามคูลมักที่ย้อยนะครับวันนี้ขอบนะครับวันนี้ขอบอกขอบใจพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนนะครับได้นำน้ำปานะมาปนะถวายนะครับได้กินตาแล้วขอวระอานิสงส์นี้ปกเกศเก้าเกษาลูกหลานแห่งครูบาเจ้าศรีวิจัยเพื่อได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเน้อฉะนั้นวันนี้ได้เห็น ได้ไหวได้สาได้น้อมกินยอตาล นะครับพระสงฆ์สามเณรได้เมตตา นะครับนำขบวน ที่ตามด้วยวิถีครูบาเจ้านะครับมาจุมาจอดมารอดมาถึงตึงตันวันนี้นะครับแห่งการคณะสงฆ์ตำบลมะเขือแจ้ ตลอดจนถึงบรรดาครูบาสังฆะ นะครับศิษยานุศิษย์ ลูกหลานแห่งครูบาเจ้าศรีวิจัยที่เคารพนับถือในบารมีศีลธรรมกรรมฐานนะครับปีนี้เป็นปีถ้วนสามแล้วเน้อครับเนี่ยที่เราท่านทั้งหลายจะได้พร้อมน้อมใจกันนะครับยกอย่างครูบาเจ้าศรีวิจัยสู่บุคคลสำคัญของโลกจะได้เห็นพลังศรัทธา นะครับแห่งความประสาทะความเรื่อมใสแห่งพระครูบาเจ้าศรีวิชัยมีต่อพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมพระพุทธศาสนาในดินแดนแห่งล้านนา บ่เฉพาะแค่ราชอาณาจักรไทยวัดไทยในต่างประเทศเขมรัฐนครเจียงตุงพระครูบาเจ้าก็ไปผายโผดสร้างบารมีบุญนะครับหลายประเทศวันนี้ถือโอกาสเป็นที่ไหว้ที่สา เป็นที่สาการะบูชาพ่อแม่ศรัทธาปากันมากันนักๆหลายๆนะครับเน้อเป็นบุญเป็นกุศล โรงทานไหนที่ได้เตรียมจะตุปัจจัยนะครับจะได้ ในบริเวณการนำกินนำตามครูบาเจ้าด้านหน้าเลยเนอจะมีพระสงฆ์สามเณร
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับบารมีนะครับนำคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่บรรยากาศของ
ที่ตามหลังโดยหลังหน่วยประชาสัมพันธ์ ครับวันนี้ขอ ขอบใจพ่อแม่ศรัทธาโดยเฉพาะ
เมืองลำพูนเมืองล้านนาของเฮานะครับซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็น
นะครับ บุญบรรดาพ่อแม่ศรัทธาได้กินได้ทานหาครูบาเจ้า
บุญกระอันสำคัญอันยิ่งใหญ่นะครับ
นะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะเด้อปราศจากทุกโศกโรคภัย
ที่ พี่น้องชาวลำพูนนะครับแผ่นดิน ถิ่นล้านนาของเฮานะครับได้มี
นะครับ วันนี้ได้กินตาหาครูบาเจ้าศรีวิจัยแล้วสุขบานหวานใจ
กิจกรรมนะครับที่ เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสำคัญ ระดับโลกระดับชาตินะครับฮ่วมแหง
สำหรับมวยไทยจะได้มาถูกมาต้องตามข้อที่สามมานามละ
ฮ่วมบุญนะครับฮ่วมตาล วิถีครูบาศรีวิชัย
นามละเก้าห้องขอมือสรีระกัดการจากบรรดาพ่อแม่เจ้าศรัทธาเฮา
สู่บุคคลสำคัญของโลกนะครับระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงสิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับและในวันนี้นะครับก็ได้เดินทางนะครับเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับในส่วนของการนำขบวน
ซึ่งขบวนในวันนี้นะครับได้มีการตั้งริ้วขบวนนะครับ
นะครับเจ้าหน้าที่จราจร
เริ่ม ตั้งแห่ขบวนตั้งแต่หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำพูน
สภ. เมืองลำพูนเฮาตลอดจนถึง รัตนสัมพันธ์สปอร์ตขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน
และคณะแห่นี้นะครับคณะ ขบวนนี้ จะดำเนินเข้าสู่วัดจามเทวี
การว่าตามนี้เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่
อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
นะครับในส่วนของประชาสัมพันธ์เสียงสดนะครับจากบนสังฆวิธีเทศนีเดินธรรมยาตรา
เรียนทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับ
วันนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้ลำพูน
กำลังอยู่ในเวลาสิบสามนาฬิกา ของวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ได้มาร่วมกันต้อนรับขบวนครูบาขอเจ้าหน้าที่ได้มีแต่ความสุข
วันนี้ ทุกหน่วยงานนะครับทุกองค์กร
ได้มีแต่ความเจริญนะครับใครที่จะร่วมทำบุญ
หน่วยงานภาครัฐเอกชนนะครับแล้วก็
ครับเลิศ คณะสัตยา
สำนักพุทธศาสนานะครับจังหวัดลำพูนวันนี้มา
นำการถวายที่สมณีสุนทร
แต่งดานะครับห่วมแฝงครัวบุญนะครับวันนี้ มากันนักมากันหลายขนาดครับผม อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับขบวนแรกนะครับที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ เป็นขบวนของ เทศบาลนะครับเทศบาลอำเภอเมืองลำพูนนะครับ แล้วก็ พระเถรานุเถระนะครับ พระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ครูบาออดวัดมหาวันนะครับ ได้เห็นเป็นตัวเนาะ โอ้หลายท่านครับหลายท่านหลายท่านหลายองค์นะครับวันนี้มาร่วมกันนะครับท่านที่ชมอยู่นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับเน้อ จะได้ให้ กาละอันสำคัญอันยิ่งยวดนี้นะครับ ในวาระของการที่จะ ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับและก็เป็นวาระอันสำคัญ ที่หมู่เฮาท่านทั้งหลายนะครับจะร่วมกันที่จะ ส่งยุนะครับคือท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยของเฮานะครับด้วยบุญเดชะบารมีของเปิ้ลนะครับที่เปิ้ลได้ทำไว้ดีแล้วอย่างยิ่งยวดนะครับ คือท่านได้เป็น บุคคลสำคัญของโลกนะครับ ทรงคุณทรงศีลทรงธรรมนะครับ เมตตาบารมีนะครับเหมือนกับ บทสวดเมตตาบารมีสามสิบทัศของท่าน ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่รับชมในขณะนี้นะครับบรรยากาศในช่วงของบ่ายวันนี้ อากาศ กำลังดีครับ อากาศกำลังดี มาถึงกับร้อนมากนักนะครับไว้สารูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ อนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุครับ ครับทุกท่านนะครับได้ชม บารมีองค์ท่านนะครับใกล้ๆครับ ไหวสาคารวะ ลูกเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ นักศีลนักบุญนะครับก็ต่างที่จะ วันนี้นะครับมา ยกเคลื่อนย้ายหามเสลี่ยงคือครูบาเจ้าของเรานะครับ ก็มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับอากาศร้อนตะใดก็ ก็มีผลต่อทางจิตใจนะครับวันนี้ทุกท่านทุกคนนะครับมาด้วยร่วมแรงแป่งหอมบุญนะครับ เอาน้ำมาห่วมหองตาลครูบาตัวเอง โมทนาสาธุนะครับ วันนี้หลายอำเภอนะครับในจังหวัดลำพูน หลายหน่วยงานนะครับเทศบาลตำบล หน่วยงานองค์กรนะครับภาครัฐเอกชนมากันหมดเลยนะครับในวาระสำคัญในวันนี้ครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพิมซ่า รัตนะครับ เอาละครับ นะครับปีเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับก็คือปีขานนั่นเองครับหรือว่าปีเสือเปิ่นเปิ่งเสือนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ ครับผม ฮ้อนก็ครับนักก็ บ่ฮ้อนบ่นักนอนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านขบวนยาวนะครับวันนี้ขบวนยาว เอาให้ทุกท่านได้เห็นนะครับวันนี้น้องๆเด็กนักเรียนนะครับจากโรงเรียนต่างๆ ก็ต่างปากันนะครับเข้ามา ร่วมในขบวนแห่ในวันนี้นะครับ ครับทุกท่านได้เห็นได้ชมครับอนุโมทนาสาธุ สาธุกับทุกทุกท่านครับ หลายท่านชมอยู่นะครับก็คุณหน้าคุณตามีหลายท่านหลายคนนะครับที่คุณหน้าคุณตากันดีนะครับสวัสดีครับแม่รักครับอ้าว แม่รักครับแม่รักกับแม่แดงนะครับ แม่รักวลัยรักโหงามนะครับแม่แดงพจนีนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับนักศีลนักบุญนะครับสาธุสาธุครับหลายท่านหลายคนนะครับ ครับคือได้เห็นร่วมบุญนะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุกับทุกๆท่านนะครับ สาธุสาธุครับ สวัสดีครับ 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 ครับ นะครับ ขบวนยิ่งใหญ่ครับในปีนี้นะครับ มาจากหลายเทศบาลตัวกันนะครับอนุโมทนาสาธุตัวเนอร์กดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับ จะได้เผยแพร่ภาพงานบุญในครั้งนี้นะครับ กับความยิ่งใหญ่นะครับ กับบารมีของครูบาเจ้าศรีวิชัยอนุโมทนาสาธุนะครับ
สวัสดีเจ้า
เครือข่าย สิบเจ็ด ชุมชน เทศบาลเมืองลำพูน
นะคะท่านรอง
นะครับ วันนี้เพิ่นก็มาร่วมกันนะครับ ในการที่จะ ยกยอเกียรติแห่งครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ เชิญครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมอยู่ในวันนี้นะครับ ได้เห็นภาพบุญนี้แล้วครับ จุ่มอกเย็นใจนะครับ โอ้มหากุศล มหาบารมีนะครับ ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ ขบวนยังยาวไปจนถึงปูนเลยนะครับ ฮ้อนก่อครับฮ้อนก่อฮ้อนเนาะแต่อดเอาเนาะ ครับ เย็นอกเย็นใจครับ ปีนี้นะครับกับขบวนธรรมยาตรานะครับ เทศสันถีนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ตอนนี้ลำดับครั้งที่สามนะครับ ขณะนี้เวลาอยู่ประมาณ สิบสามนาฬิกาห้านาทีนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขบวนนี้นะครับตั้งเริ่มจุดนะครับที่หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนกำลังจะแห่เข้าสู่วัดจามเทวีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ รูปเหมือนขององค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ท่านก็จะประดิษฐานชั่วคราวนะครับ ที่วัดจามเทวีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่วัดอันสำคัญนะครับ ที่ได้ บรรจุนะครับ อธิธาตุของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ มีกู่ของครูบาเจ้าศรีวิชัยที่วัดจามเทวีนะครับ และกระนั้นนะครับก็ยังมีอาทิของ พระแม่เจ้าจามเทวีนะครับ ถือว่าเป็นวัดสำคัญนะครับ ประจำจังหวัดลำพูนนะครับ วัดจามเทวีครับ เมื่ออัญเชิญนะครับ รูปเหมือน ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เข้าสู่วัดจามเทวีแล้ว ในวันพรุ่งนี้ครับ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันครบชาตกาลนะครับ วันที่ท่านครูบาเจ้าละสังขารนะครับ ครบ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี กิจกรรมในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป มีพิธีตักบาตรทำบุญนะครับ แล้วก็อุทิศ บำเพ็ญบุญนะครับ แด่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ หลังจากนั้นก็มีพิธีสรงน้ำ กู่สถูปอัฐินะครับ ของครูบาเจ้าศรีวิชัยในวันพรุ่งนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ แสดงนะครับ นั่นก็คือซอพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับ ที่จะขับขาน ลำนำทำนองนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องเล่าประวัติตำนานของครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งเป็นครั้งสำคัญของโลกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ยามเย็นนะครับ ก็จะมีการตั้งริ้วขบวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ธรรมยาตราเทศสันถี นำ รูปเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ เข้าสู่ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะครับอันนี้ก็เป็นน้องๆนะครับที่มาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยนะครับผมอันนี้จากโรงเรียนไหนครับ ประตูลี้นะครับน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนประตูลี้นะครับวันนี้มากันทั้งโรงเรียนเลยนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับที่รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ครับและนี่ก็เป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านกลางนะครับเทศบาลตำบลบ้านกลางนำเด็กนักเรียนนะครับมาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ด้วยนะครับ โอ้ไปไกลขนาดครับ ตอนนี้ยาว ยาวไปกว่าเกือบ สามสี่ร้อย เมตรแล้วครับ ลำดับต่อไปนะครับขบวนของวิทยาลัยอาชีพศึกษาเอกปัญญาหริภุญชัยนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะครับ อันนี้มีคนกางร่มกางจ้องให้ตัวนะครับ
ครับ
ช่วงบ่ายวันนี้บ่ฮ้อนเนาะ
พอได้อยู่ครับผม
<laughs> พอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะครับเนาะ
แต่ก็แรงศรัทธามาก่อนครับ
แรงศรัทธามาก่อนนะครับเนาะนะครับวันนี้นะครับท่านที่ได้ เห็นขบวนของครูบาเจ้าศรีวิชัยในวันนี้นะครับหลายท่านหลายคนก็จะมีนะครับ ของดีของขลังนะครับเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยห้อยไว้และของคอนะครับวิทยาลัยอาชีพ ศึกษาเอกปัญญาหริภุญชัยนะครับร่วมกิจกรรม สร้าง คุณธรรมจริยธรรมประเพณีวัฒนธรรมคนดีวิถีพุทธครับสนับสนุนโดยร้าน ราชาดีไซน์ปริ้นลำพูนนะครับขอบคุณครับน้องๆแต่ละท่านนะครับแต่ละคนนะฮะครับอันนี้ก็เป็นรูปเหมือนนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยที่น้องๆนักเรียนนะครับก็ได้ตกแต่งแปลงขบวนนะครับน้อมรำลึกถึงคุณของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับในภาคบ่ายนี้ โอ้มีหลายรูปครับมีหลายรูป อันนี้ก่อนน้องๆ นะครับโอ้มีหลายรูปเลยนะครับ ร้อนไหมคะ ร้อนค่ะนะแต่อดทนเอานะคะนะเพื่อครูบาของเรานะครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับเพื่อน้องๆนะครับ น้องๆนักเรียนนะครับนักศึกษาทหารที่มาช่วยกันในวันนี้ครับขอบคุณนะครับ ธนัสสอนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับสาธุสาธุครับ นะครับวันนี้มีน้องๆนะครับหลากหลายนะครับทั้งพี่น้องชาติพันธุ์นะครับวันนี้มาตัวนะครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นะครับน้องๆแต่ละคนนะครับร้อนไหมคะ ร้อนค่ะอดทนเอานะคะนะครับดูแลกันไปนะครับวันนี้เพื่อ ชื่อเสียงและบารมีนะครับอันกึกก้องเกรียงไกลนะครับ ถวายแด่ องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับที่เราจะได้ ส่งยุนะครับคือครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านนะครับที่ท่านก็เคยได้ ดูแลนะครับลูกหลานพี่น้องชาวบ้านของเฮาเมืองละปูนนะครับแล้วก็ทั่วแคว้นแดนล้านนานะครับจนวันนี้นะครับถึงเวลานะครับที่เฮาและท่านทั้งหลายนะครับจะร่วมกันที่จะส่งเสริมวาระนี้นะครับเพื่อเป็นวาระแห่งชาตินะครับแล้วก็วาระสำคัญของคนตึงโลกนะครับไหว้สาบารมีครูบาเจ้าศรีวิชัยสิริวิชโยนะครับคณะสงฆ์ศรัทธาตำบลมะเขือแจ้เขตหนึ่งหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะเขือแจ้เขตหนึ่งครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับสาธุสาธุครับ ปันล่ำปันรวยถูกหวยเงินล้านเนอะครับสาธุสาธุครับเนี่ยแหละครับอันนี้จากที่ไหนเนี่ยนะครับคณะสงฆ์ตำบลมะเขือแจ้เขตสองนะครับวันนี้เพิ่งมาตัวเนอร์ มากันครบนะครับมากันครบเลยนะครับ วันนี้มีจ้องหลายสีนะครับมีจ้องหลายสีหมวกเอาไว้อยู่นะครับวันนี้เนาะต้องต้องใจจ้องนะครับเนาะ อดเอาเนอร์ปีเนอร์นะครับเพื่อครูบาของเรานะครับ ครับผม รายงานมาหลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่เนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับมาร่วมบุญแป่งหอยบุญกับครูบาอายุเป็นเก้าสิบก็มีวันนี้เราจะมาดูนะครับว่าจะมี ผู้สูงอายุนะครับที่ยังเป็นนักศีลนักบุญนะครับมาร่วมบุญกับเรานะครับจะอายุนักสุดตะไดนอนะครับ สาธุสาธุครับ ตอนนี้หัวขบวนนะครับก็น่าจะไปอยู่ที่โค้งครูบาแล้วนะครับหัวขบวนน่าจะไปอยู่ที่โค้งครูบาแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุครับสาธุสาธุครับหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเวียงยองนะครับร่วมกับเทศบาล ตำบลเวียงยองและสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเวียงยองนะครับ วันนี้พี่น้องเวียงยองก็มาตัวเองนะครับผู้รักผู้ใหญ่ ของเวียงยองนะครับวันนี้เพิ่งก็มาตัวเนอร์นะครับ ครับคือทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับได้มาก็ได้ชมกันเนาะบรรยากาศนะครับ วันนี้ตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับศรีบัวบานศรีบัวบานมาแล้วเนอะคนดีศรีบัวบานมาแล้วนะครับ โอ้นะครับ คนศรีบัวบานนี่หน้าตาดีกันทุกคนเนาะ <laughs> สาธุสาธุครับ
วัดพระบาทตากผ้า
มีมานักครับวันนี้คนเรือนพันนะครับที่มา ร่วมขบวนของครูบาเจ้าศรีวิชัยธรรมยาตราเดินเทศสันถีตามวิถีครูบาศรีวิชัยครั้งที่สามประจำปีนะครับคณะสงฆ์ตำบลอุโมงค์ร่วมกับเทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับและประชาชนตำบลอุโมงค์พี่น้องของเรานั่นเองนะครับ พี่น้องอุโมงค์ได้เห็นเนอะนะครับวันนี้ ตำบลอุโมงค์มาแล้วนะครับนะ ครับผมครับอนุโมทนาสาธุสาธุครับทุกท่านที่ชมอยู่นะครับ ฮ้อนก่อครับเนี่ย
ฮ้อนครับเย็นครับ
โอ้นี่ครับของดีของดีเต็มอกเลยนะครับ
บาตรงนั้นเลยครับ
เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยมีทุกรุ่นเนาะ
มีทุกรุ่น
โอ้มีทุกรุ่นนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ
พ่อเกษมหลวงพ่อพรหมาครูบาวัดพระบาทห้วยต้ม
นะสาธุสาธุครับ ครับ
บาศรีวิชัยครับ
ครับฮักอ่าสักฮักศรัทธาในครูบาเจ้าศรีวิชัยขนาดเนาะป้อเนาะ
โอ้ คาถาบนท่องตลอดแล้วครับ
โอ้นะครับ
ทุกวันเลยครับ
กู้วันเลยเนาะป้อเนาะ
บ้านก็ท่อง
อ่าสาธุสาธุครับผม
แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์แต่เนอะ
ศักดิ์สิทธิ์แต่เนาะอ่ามาหาพี่น้องตำบลก่อม่วงเอาเนาะตำบลก่อม่วงอุโมงค์นะครับมากันครบเลยนะครับผมอ่าเออได้เห็นกันนะครับ วันนี้ฮ้อนบ่ฮ้อนนี่สู้แดดขนาดเนาะพ่อเนาะ
มันจะเป็นต้องสู้อ่ะเอามาเอาบุญหรอมาบุญ
งั้นจำเป็นต้องสู้เอาบุญเอาบุญครับพ่อเอาบุญครับอนุโมทนาสาธุครับม่วนๆสวัสดีนะแม่เนอะครับ
หกสิบแปดแล้วเจ้าเดินได้เจ้าสบายมาก
หกสิบแปดเนาะแม่เนาะหกสิบแปด มากันแล้วครับสู้ๆครับ
สู้
เนี่ยครับดู โอ้วันนี้มากันทุกท่านทุกคนครับ อนุโมทนาสาธุสวัสดีครับท่านครับ
จากตำบลปราสาทครับ
ตำบลป่าสักนอโอ้นะครับ
ครับผม
แล้วก็นี้นะครับเทศบาลตำบลประตูป่านะครับเทศบาลตำบลประตูป่า นะครับ วันนี้มากันนักมากันหลายนะครับหลายหน่วยงานหลายองค์กร ตึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกรมการปกครองต่างๆนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลของในอำเภอเมืองละปูนนะครับก็แฮปปี้มากันครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปจนถึงขบวนสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะเตียวนะครับไปจนถึงที่หน้าหัวขบวนนะครับวันนี้เราเห็นกันก่อนนะครับว่า แต่ละ แห่งหัวทั่วตำบลนะครับก็พร้อมใจกันนะครับที่จะเข้ามาร่วมในภารกิจนี้นะครับส่งฮือครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเปิ้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกตำบลริมปิงนะครับตำบลริมปิง วันนี้หน่วยงานองค์กรนะครับของตำบลริมปิงก็มาตัวนะครับ โมทนาสาธุสาธุนะครับแล้วก็จะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วครับ และเกาะนี้นะครับตำบลหนองช้างคืนนะครับนี่ตำบลหนองช้างคืน ตำบลของเรานี่เองนะครับตำบลหนองช้างคืนนะครับวันนี้ก็มากันทั่วเลยนะครับ ตำบลหนองช้างคืนปีนี้เป็นขบวนสุดท้ายเนาะ ขบวนสุดท้ายนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับกรมการปกครองของส่วนท้องถิ่นนะครับวันนี้มากันครบทุกท่านทุกคนนะครับ ได้เห็นนะครับเทศบาลตำบลหนองช้างคืนตำบลหนองช้างคืนมากันครบครับ สาธุสาธุครับ นะครับตึง พ่อหลวงนะครับผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับมากันทุกหมู่นะครับสวัสดีครับพ่อกำนันครับสวัสดีครับสวัสดีครับมากันทุกท่านนะครับ ครับ เอาละครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินไปที่ หัวขบวนพูดแล้วนะครับเนอะ จะห่วมกันส่งครูบาเจ้า เข้าสู่วัดจามเทวี วัดของพระแม่เจ้าจามเทวีนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันตัวนะครับเนอะเป็นกำลังอกกำลังใจกันท่านที่เตียวอยู่ก็ฮ้อนนะครับแต่ว่าเพื่อกาละอันสำคัญนี้นะครับแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความตั้งอกตั้งใจนะครับ มานะฝ่าฟันนะครับ ทั้งแสงแดดและความร้อนเนาะ ครับพี่น้องศรัทธานะครับที่ อยู่หิมตางนะครับก็เตรียมน้ำดื่ม ไว้ต้อนรับนะครับ คณะขบวนของครูบาเจ้าศรีวิชัย ยาวขนาดครับ เขากำลังจะเข้าสู่ โรงเรียน สวนบุญโยปถัมภ์และโรงเรียนเทคนิคนะครับเทคนิคลำพูน ขบวนยาวเลยครับ นะครับดูครับ ความตั้งอกตั้งใจของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ขบวนยาวยาวครับ เตียวไปตัวกันนะครับเตียวหอยบุญของครูบาเจ้าศรีวิชัย ครับทางข้างนะครับก็มีบริการน้ำดื่มนะครับ เราก็เข้าไปหาเปิ้ลเหกรรมเนาะ นะครับอนุโมทนาสาธุตัวนะครับท่านที่คอยบริการน้ำดื่มนะครับการเดินธรรมยาตราเทศถีนะครับใน ขบวนที่มีคนนักๆนะ น้ำดื่มนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนักๆเลย ดับกระหายคลายร้อนนะครับ มีน้องๆที่จะ คอย เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าตัวเองนะครับ ก็ดูกันไปก็เตียวกันไปนะครับ <laughs> สู้อยู่เนาะสู้อยู่เนาะครับเพื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ
ขยะอยู่ในมือส่งให้เพื่อนได้นะคะ ไม่ต้องออกมานะ
ครับ กับน้องๆนักเรียนนะครับช่วงนี้ก็ คอยบริหารจัดการนะครับ บรรดาแก้วน้ำ ที่ทานเสร็จแล้วนะครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยประสานอยู่นะครับ ได้ฝนมาสักหาเนาะนะครับจะได้ ดับคลายหายความร้อนกันไปพ่องนะครับ ครับตอนนี้นะครับมาถึงหน้าโรงเรียน เทคนิคลำพูนแล้วครับ มาถึงหน้าเทคนิคลำพูนแล้วนะครับ สวัสดีครับ นะครับถึงเทคนิคลำพูนแล้วครับ เป็นไงพ้องครับแม่ฮ้อนก็ ฮ้อนสู้ๆนะแม่เนอะเป็นบุญทั้งนั้นนะครับ อันนี้นะครับเทคนิคละปูนนะครับผู้บริหารและคนครูเนาะเพิ่นก็มาตั้งน้ำคอยบริการให้สำหรับท่านที่มาร่วมขบวนตัวนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับวันล่ำวันรวยเป็นเศรษฐีเนอะครับ นะครับดอก ภายใต้อุณหภูมินะครับที่ มีความร้อนบนท้องถนนตอนนี้มันน่าจะต่ำกว่า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศานะครับ แต่ว่าน้องๆนักเรียนและคุณครูนะครับก็ยังตั้งใจ ออกมาเริ่มต้นขบวนอย่างใดตอนนี้ก็ยังสวยยังงามเหมือนเดิมเนอะครับ ดู ไปครับ ครับนักเรียนนะครับจากโรงเรียนส่วนบุญนะครับวันนี้มาคอยชมนะครับขบวนที่มาในวันนี้ตัวนะครับนักเรียนส่วนบุญนะครับ เดี๋ยวครับ น้องๆนักเรียนนะครับวันนี้มาต้อนรับขบวนครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับได้บุญตัวกันเนอร์ล่าเนอร์ครับ ครับ เนี่ยสองข้างทางนะครับตอนนี้เต็มไปด้วยขบวนของนักเรียนนะครับที่มาคอยต้อนรับนะครับ โอ้โหนะฮะวันนี้ คน คนที่ร่วมขบวนวันนี้น่าจะเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับวันนี้นะ โอ้นะครับ น่าจะอยู่หลักหมื่นแล้วครับ หมื่นคนนะครับมาอยู่ที่นี่หมดละ ที่ละปูนเฮาเนี่ยครับ ดูครับดู น้องๆนักเรียนวันนี้นะครับนักขนาด ดูครับครับแต่ละท่านครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับก็จะทำตั้งอาจจะตั้งไลฟ์สดใหม่นะครับตอนนี้หน้าจอค้างขออภัยทุกทุกท่านตัวนะครับเนอะ เดี๋ยวทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับช่อง BARAMEE นะครับ